สวัสดีครับ พบกับทีเด็ดสูงแรก by จ้าบอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาวิเคราะห์บอลสูงแรกนะฮะคู่ในรายการนะครับ วันนี้คู่ทีเด็ด ยูโรป้าลีกนะครับในรอบตี 2นะครับ ระหว่างทีม PSV ไฮโนเฟนนะครับแล้วก็ FC ซูริกนะครับไปดูรายละเอียดกันเลยนะครับ ตารางคะแนนกลุ่มนี้นะฮะอาร์เซนอลอยู่อันดับที่1นะครับมี6คะแนน PSV มี4คะแนนแล้วก็โบโดกิมมี4คะแนนส่วน FC ซูริกนะฮะยังไม่มีคะแนนแพ้รวดเลยนะครับสำหรับ FC ซูริกนะครับ ถ้าชนะวันนี้ก็ได้แค่3แต้มนะครับแต่ว่า คิดว่าวันนี้ PSV ก็น่าจะโชว์ อะไรให้ดูเพราะว่านัดที่แล้วเนี่ยจัดไปซะเยอะเลยนะครับ 5-1 เลยนะครับ ผลงานที่พบกันนัดที่แล้วเนี่ยครึ่งแรก 4-0 นะครับครึ่งหลังก็ 5-1 เลยดีนะครับที่ ซูริกก็สามารถมาตีไข่แตกได้ในครึ่งหลังนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับสู้สุดใจเหมือนกันนะฮะส่วนผลงานของ PSV ไอนด์โฮเฟ่นเองนะฮะก็ในลีกนะครับ ในลีกฮอลแลนด์นะครับก็เพิ่งไปชนะ SC ฮีเลนวีนนะครับ มา 1-0 แล้วก็ชนะซูริกนะครับ 5-1 ในลีกเหมือนกันแพ้คัมบูมา 0-3 นะครับโอ้ฟอร์มก็นิ่งๆไม่นิ่งเท่าไหร่นะฮะ มีแพ้มีชนะนะครับ ส่วน FC ซูริกเองอยู่ในลีกนะครับลีกก็โอ้โหทำประตูไม่ได้เลยนะฮะเสมอกับวินเตอร์ทรูนะฮะ 0-0 นะครับแพ้ PSV มา 1-5 นะครับ แล้วก็เสมอกับ กราสฮอปสปอร์เปอร์นะครับกราสฮอปเปอร์นะครับ 1-1 นะครับ ก็ผลงานไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับส่วน PSV ไฮโนเฟนนะครับตัวผู้เล่นบาดเจ็บของเขานะฮะก็มีลูกเดยองนะครับเมาโรจูเนียร์มาโคฟานติงเคล โอลิเวียบอสแคลลี่แล้วก็ โนนี่มาดูเอเกนะครับ ส่วนซูริกเองก็บาดเจ็บหลายคนเหมือนกันนะฮะยานิสเบกเชอร์นะครับอีลานซอเทอร์ฟีดานอาริตินะครับ แล้วก็มิเกเอลลิสมัน บีแชโอเมเลติก โอเมเลจิกนะฮะ นะครับก็บาดเจ็บหลายคนเหมือนกันนะฮะสำหรับ ทั้งสองทีมนะครับส่วนในเรื่องของราคานะฮะ ราคาวันนี้แน่นอนนะฮะ ไปที่ฝั่งของ PSV ต่ออยู่แล้วนะฮะเพราะว่า ฟอร์มดีกว่าอันดับคะแนนดีกว่าแล้วก็ผลงานดีกว่านะครับแล้วก็เป็นเจ้าบ้านด้วยนะครับวันนี้ PSV ไฮโนเฟนเนี่ยต่อที่2ลูกเลยนะครับแต่ว่า โอ้ยราคาน้ำสิครับราคาน้ำขึ้นสูงมากเลย 1.08 และก็ FC ซูริก 0.82 นะฮะ โอ้ยต่อ2ลูกแบบนี้คิดว่าวันนี้ FC ซูริกน่าจะสู้สุดใจถ้าราคาน้อยแบบนี้ น่าจะอยู่ที่2ลูกแล้วครับแต่ว่าราคาพูเนี่ย 1.25 แล้วก็ 1.2 แล้วก็ 12 เนี่ย ยังไง PSV วันนี้ก็มีโอกาสชนะสูงกว่าแน่นอนครับแต่ว่าจะชนะเกินราคาต่อแล้วเลยไม่นะครับ แต่ว่าราคาแบบนี้นะ จะชอบชนะที่ราคาต่อพอดีนะฮะต่อที่2ลูกอาจจะชนะ2ลูกพอดีนะครับ อาจจะไม่เกินนะผมว่าน่าจะไม่เกินนะครับดูจากราคาแล้วนะฮะแล้วก็สูงต่ำเต็มเกมนะครับ3ลูกควบนะฮะ อยู่ที่ 0.85 แล้วก็ 1.05 ฝั่งต่ำนะครับ หุยถ้าราคาไหลลงแบบนี้จาก 0.9 เป็น 0.8 มีโอกาสสกอร์รวมเกมนี้อยู่ที่ 3-4 ลูกนะครับ คิดว่าวันนี้ ซูริกน่าจะมีประตูฮะ ส่วนในครึ่งแรกนะครับครึ่งแรกก็น่าจะมีประตูอย่างแน่นอนนะครับ 1-2 ลูกนะครับ ที่แน่ๆน่าจะมี1ลูกก่อนอาจจะมีลุ้นลูก2ตามมานะฮะแล้วก็ครึ่งหลังอาจจะมีลูก3ลูก4นะครับสรุปวันนี้นะฮะคิดว่า จากการวิเคราะห์จากการค่าสกอร์แล้ว น่าจะอยู่ที่ 3-4 ลูกครับเกมนี้สกอร์รวมทั้งเกมนะฮะแล้วก็มีครึ่งแรก1ลูกนะครับเป็นอย่างน้อยนะครับ ส่วนสกอร์ที่คาดนะฮะ สกอร์ที่คาดไว้อยู่ที่2-0นะครับ2-0 3-1นะครับ2-0 3-1นะครับ น่าจะอยู่ประมาณนี้นะฮะ2-0 3-1แล้วก็3-0นะครับ แต่ว่าถ้าไม่เกิน2ลูกก็น่าจะเป็น2-0กับ3-1นะครับอยู่ป่ะน่าจะเป็น3-1นะฮะคิดว่านะ ผมคิดว่าน่าจะอยู่ที่3-1มากกว่านะครับ เดี๋ยวต้องไปลุ้นกันในรอบที่2นะครับ PSV ไอนด์โฮเฟ่นแล้วก็ FC ซูริคครับส่วนท่านใดที่ยังไม่มีกลุ่ม VIP นะฮะหรือว่าอยากมีกลุ่ม VIP เพิ่มนะฮะก็สามารถแอดไลน์ในคอมเมนต์นะฮะ คอมเมนต์ได้เลยนะครับแล้วก็ ขอเข้ากลุ่มนะฮะเพื่อรับทีเด็ด ตลอดทั้งวันทั้งคืนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดติดตามนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ